เป็นพระราชการชัน้นสามัญที่พระกัญญารุ่งรรมพนีในของท่านที่ประชุมศึกษานะครับโทรมาสอบถามว่าเรื่องของการรับสมัครแล้วก็ในรัฐบราชก,การท่าน ท่านที่สูงอายุหรือว่าแข้งขาไม่ค่อยดีนั่งพุกเขา่าลุกขึ้นนั่งลงลำบากไม่ต้องนั่งน,นะครับขอให้ยืนได้นะครับท่านละคงเองช่วนะครับก่อน,อนที่จะติ้กผันชีวิตของตนเองเข้าสู่วงการเมืองอดีตก็เคยเป็นครูเป็นสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรจังหวัดกระบี่ปี2526เป็นสมัย แล้วท่านก็ยังเงินสมัครเหมือนกับในระบบบัญชีผู้สมัครรับเสดตัองอ้งนะครับท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรขอบใจทุท่านพระราชนิพนธา,มส,าสมนักดักพัดยศนะครับตรง แล้วกว็ตรงสุั้นนะครับแล้วก็ในพิธีนะครับในพิธีบวชพระพิธีธรรมนะครับพระพิธีธรรมสามวันพิธีธรรมสามวันก็นค,คือเริ่มตั้งแต่คืนนี้ครับวันที่สองกรกฎาคมอาจจะยังทิ้งไม่ได้ปัญหา